ท้องฟ้าจำลองรังสิตนะครับถือว่าเป็นท้องฟ้าจำลองแห่งที่สองของประเทศไทยนะครับที่เป็นท้องฟ้าจำลองขนาดใหญ่รองมาจากท้องฟ้าจำลองที่เอกมัยนะครับ ท้องฟ้าจำลองของรังสิตนะครับก็ มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางโดมนะครับสิบเก้าเมตรแล้วก็ลักษณะของโดมเนี่ยมันจะเอียงนะครับประมาณยี่สิบองศาซึ่งต่างจากท้องฟ้าจำลองที่เอกมัยเป็นโดมที่ราบกับพื้นครับ มีขนาด ความจุผู้ชมครับหนึ่งร้อยหกสิบที่นั่ง แล้วก็ ถ้าพูดถึงเครื่องฉายดาวนะครับของเราก็จะมีเครื่องฉายอยู่สองระบบ ระบบที่หนึ่งก็คือระบบที่เป็นแบบเดียวกับของที่ท้องฟ้าจำลองกรุงเทพที่เอกมัยนะครับแต่ว่าของเราจะเป็นระบบที่ทันสมัยกว่าในขณะที่เอกมัยจะเป็น ระบบที่ได้ติดตั้งมานานแล้วของเราจะเป็นระบบที่ทันสมัยควบคุมการทำงาน ด้วยคอมพิวเตอร์ทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนอีกระบบหนึ่งก็จะเป็นเครื่องฉายเครื่องฉายโปรเจคเตอร์นะครับเป็นของ Sky Scan เครื่องฉายโปรเจคเตอร์นี้ก็จะสามารถฉายภาพ ซึ่งเป็นภาพยนตร์หรือว่าเป็น เป็นภาพยนตร์ธรรมดาหรือเป็นภาพยนตร์เกี่ยวกับดาราศาสตร์ ฉายไปบนจอรูปโดมนะครับซึ่งเป็นครึ่งทรงกลม จุดเด่นของเครื่องฉาย Sky Scan นะครับก็คือว่า สามารถฉายภาพ ไปบนโดมซึ่งเป็น รอบตัวนะครับมันก็จะเป็นสามร้อยหกสิบองศา จะทำให้ผู้ชมนะครับ เหมือนกับว่าได้อยู่ในสถานที่ อยู่ในเหตุการณ์จริงๆนะครับ จะทำให้ เป็น ได้ได้ความรู้แล้วก็เป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นมากซึ่งไม่เคยมีมาก่อนในในประเทศไทยนะครับ ถ้าจะเรียกว่าท้องฟ้าจำลองของเราในในขณะนี้จะเป็นท้องฟ้าจำลองที่เรียกว่าทันสมัยที่สุดแห่งหนึ่งของโลกก็ได้นะครับ แต่ถ้าเทียบถึงขนาดแล้วจะของเรายังเป็นขนาดกลางอยู่นะครับก็ยังมีท้องฟ้าจำลองที่ ที่ที่มีขนาดใหญ่กว่านี้ แต่ว่าก็มีส่วนน้อยนะครับที่ที่จะมีขนาดประมาณยี่สิบหกเมตรถือว่าเป็นใหญ่ที่ขนาดที่ใหญ่ที่สุด เครื่องฉายเครื่องฉายดาวของเราก็เป็น ของไซส์ครับรุ่น Star Master ที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้นะครับ เป็นรุ่นล่าสุดการทำงานของเครื่องนี้จะ ควบคุมด้วยคอมพิวเตอร์ทั้งหมดเครื่องฉายดาวรุ่นนี้นะครับจะสามารถฉายภาพดาวนะที่ เรียกว่ามีความสมจริงเหมือนกับเราไปมองดูดาวท้องฟ้าจริงๆนะครับเพราะว่า เทคโนโลยีของเครื่องนี้คือใช้หลอดฉายเป็นไฟเรียกว่า arc lamp นะครับ arc lamp เนี่ยจะมี แสงที่เป็นแสงสีขาวครับแล้วเราก็ฉายขึ้นไปผ่านเลนส์นะครับแล้วก็เรียกว่า star plate นะครับ ผ่านเลนส์แล้วก็ผ่าน star plate ขึ้นไปบนท้องฟ้าโดยที่ตำแหน่งของดาวแต่ละดวงครับก็จะเหมือนท้องฟ้าจริงๆทุกประการ นอกจากนอกจากตำแหน่งของดาวที่ถูกต้องเหมือนท้องฟ้าจริงแล้ว สีของดาวนะครับทั้งสีทั้งความสว่างก็จะเหมือนจริงทุกประการเช่นเดียวกันนะครับ นอกจากนี้เราก็ยังสามารถที่จะจำลองท้องฟ้ามา ที่ไหนๆบนโลกนี้ก็ได้นะครับอย่างเช่นสมมุติว่าถ้าเราดูไปอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ หรือไปอยู่ที่ต่างประเทศอย่างเช่นในยุโรปในอเมริกาในญี่ปุ่นเราก็จะสามารถจำลองการขึ้นการตกของดาวณ ณ เมืองนั้นๆได้เหมือนจริงทุกประการนะครับ นอกจากนี้ฮะเรายังสามารถที่จะ ไปในอนาคตเช่นอีกห้าปีสิบปีนะฮะการขึ้นการตกของดาวตำแหน่งของดาวจะเป็นอย่างไรนะครับหรือแม้แต่ย้อนไปในอดีตอีกเป็นร้อยปีพันปี แม้แต่เหตุการณ์ทางดาราศาสตร์ที่สำคัญอย่างเช่นการเกิดสุริยุปราคาที่ว่ากอเมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด นะครับเราก็สามารถจำลองเหตุการณ์ณวันนั้นได้นะครับ ถูกต้องตรงตามที่เกิดทุกประการนะครับทีนี้เรามาพูดถึงเครื่องฉาย Digital Sky บ้างนะครับเครื่องฉาย Digital Sky นี่ก็คือเครื่องฉายโปรเจคเตอร์นะครับที่ออกแบบมาเฉพาะ สำหรับฉายภาพบนจอโค้งหรือว่าจอโดมแห่งนี้นะครับ คุณสมบัติพิเศษก็คือ สามารถจะฉายภาพ ที่เหมือนกับว่าเราอยู่ในเหตุการณ์จริงๆนะครับเพราะว่าเราสามารถมองภาพไปได้รอบตัว สามร้อยหกสิบ องศาครับ ภาพ ที่หรือว่าภาพยนตร์ที่ฉายนี้นะครับก็จะเป็นภาพยนตร์ ที่ มีความรู้ที่ที่อธิบายความรู้ทางด้านดาราศาสตร์เช่นการขึ้นการตกของดาวเราสามารถจำลองเหมือนกับว่าเราขี่จรวดขึ้นไปบนท้องฟ้านะครับมุ่งไปที่ดาวดวงใดดวงหนึ่งก็ได้เมื่อใกล้เข้าไปปุ๊บเราก็จะเห็นดาวเนี่ยใหญ่ขึ้นมาทำให้มันดูน่าตื่นเต้นมากแล้วก็สามารถที่จะลงไปใกล้ดาวดวงนั้นเช่นเราอยากรู้ว่าดาวพฤหัสเป็นรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงจากที่มองอยู่บนโลกนะครับจะเห็นเป็นจุดเล็กๆเมื่อเราขี่เหมือนกับเราขี่จรวดขึ้นไปเราก็จะ ใกล้ดาวพฤหัสเข้าไปก็จะเห็นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นและสามารถที่จะลงบนดาวอังคารดาวพฤหัส หรือแม้แต่ดวงจันทร์ดาวเสาร์อะไรพวกนี้นะครับที่เรามองจากโลกอาจจะมองไม่เห็นหรือมองนิดเดียวแต่ภาพที่เราสามารถที่จะให้เห็นภาพจริงๆได้นะครับส่วนภาพส่วนภาพที่ที่เห็นนี้ก็จะเป็นภาพจริงๆครับที่ถ่ายมาจากยานอวกาศที่เคยไปถ่ายภาพของดาวเสาร์หรือว่าดาวเคราะห์ต่างๆมาแล้วครับเครื่องฉายทั้งสองระบบนี้นะครับก็จะมีจุดเด่นหรือว่าคุณสมบัติเด่นที่ต่างกันนะครับ ดังนั้นเราสามารถที่จะเอาเครื่องทั้งสองเครื่องนี้ฮะมาแสดงร่วมกันได้นะครับยกตัวอย่างเช่น ในขณะที่เราฉายภาพดาวที่เหมือนท้องฟ้าจริง ให้ดูในแต่ละวันแล้วถ้าเราอยากดูว่ากลุ่มดาวแต่ละกลุ่มเนี่ยจะมีภาพของกลุ่มดาวเป็นยังไงเราก็สามารถใช้เครื่องฉาย Digital Sky นะครับฉายภาพกลุ่มดาวทับลงฉายภาพกลุ่มดาวนะครับเช่นรูปสัตว์หรือว่ารูปคนต่างๆเนี่ยลงไปในกลุ่มดาวจริงๆเพื่อจะให้ นักเรียนหรือว่า ผู้ที่สนใจนะสามารถจินตนาการออกว่าจินตนาการของคนสมัยก่อนนะนะเขามองเห็นนะจากการโยงเส้นกลุ่มดาวต่างๆเนี่ยให้ให้เหมือนให้เหมือนภาพเหล่านั้นได้อย่างไรนะครับ ครับ แล้วนอกจากนี้นะครับเรายังมีระบบเสียงที่เรียกว่าระบบเสียงรอบทิศนะครับ ทำให้ คนดูเนี่ยจะรู้สึกว่ามันน่าตื่นเต้นยกตัวอย่างเช่นเราขณะกำลังขี่จรวดขึ้นไปอย่างเงี้ยเราจะ เวลาผ่านดวงดาวหรือว่าผ่านวัตถุในท้องฟ้าเนี่ยมันก็จะมีเสียงให้ เราเนี่ยเกิดความตื่นเต้นเหมือนกับเหตุการณ์จริงทุกประการนะครับ ทำให้การ สามารถ เด็กๆเยาวชนหรือว่านักเรียนนะครับอาจจะ ได้รับความรู้ไปโดยไม่รู้ตัวนะครับเพราะว่ามันเป็น มันเป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นแล้วก็จะสามารถได้รับความรู้ไปด้วยครับก็อยากจะเชิญชวนให้ท่านพ่อแม่ผู้ปกครองหรือว่าประชาชนทั่วไปนะครับที่สนใจในวิชาดาราศาสตร์ซึ่งตอนนี้ท้องฟ้าใน เมืองเรานะครับในบ้านเราตอนนี้มันก็จะมีสิ่งรบกวนมีแสงสว่างทำให้เราไม่ไม่สามารถที่จะเห็นดาวได้ชัดเจนเหมือนกับในสมัยก่อนนะครับยกตัวอย่างเช่นทางช้างเผือกนะครับเด็กๆในสมัยนี้อาจจะไม่เคยเห็นหรือไม่รู้จักนะครับในสมัยก่อนเมื่อประมาณสิบปียี่สิบปีตอนที่ จำได้ว่าตอนที่ผมเป็นเด็กๆนะทางช้างเผือกนี่เราสามารถเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ แต่ไม่เป็นไรตอนนี้เราสามารถที่จะแสดงภาพ กลุ่มดาวหรือว่าทางช้างเผือกที่ไม่เคยเห็นมาก่อนครับสามารถมองเห็นภาพได้เหมือนจริงเรียกว่าสามารถเรียกได้ว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็ขอเชิญชวนทุกๆท่านนะครับ มาสัมผัสกับบรรยากาศในห้องฉายดาวหรือว่าท้องฟ้าจำลองครับ